ร้านอาหารนะคะเขาก็จะเริ่มเปิดนะคะ ตอนประมาณนะคะ ตอน6โมงครึ่งก็เริ่มจะทำงานกันนะคะเขาก็จะพักเบรกเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่า ที่ฝรั่งเศสนี่คือเขาก็จะแบบว่า พัก ก็ถ้าเริ่มทำงานนะคะ ประมาณ 11โมงเนาะ11โมงก็จะหยุดพักนะ แล้วก็มาทำงานตอนเย็นนะ มาทำงานตอนเย็นก็ประมาณเริ่ม6โมงครึ่งนะถึงประมาณ5ทุ่มครึ่งก็ที่ส่วนมากนะที่ปารีสก็จะประมาณ5ทุ่มครึ่งนะ Normalement c'est à 11h30
D'accord.
fermé. En fait, c'est ici on
Ouais. Quoi, les restaurants?
oui, the restaurant on
Bah, en fait, même 10h30, mais ça dépend s'il y a des clients ou pas.
on a ouvert déjà à 11h
Ouais.
matin.
Mm.
Tu vois, restaurant in Paris, we will open like 11 o'clock and then we open until like 3:30 and then we close like 2, 3 hours until like 6:30. We will open again
Mm.
until 11:30.
Ouais.
That's it. After that, I don't know, that's the pain of the customer they still at the shop or not until midnight, 1 hours in the morning <laughs> or that's the pain, right? À 11h, à 15h30
Ouais.
et
Et il y en a, c'est service continu, hein.
et 18h30 à 11h30, et ça dépend. Sometimes that we have the restaurant where we continue service that we not close at
Ouais, c'est ouvert.
3. Yeah. Ça <laughs> อันนี้คือก็จะเป็นร้านแบบว่า Royal Fondue เนาะ นี่ก็ตามนี้เลยราคา ตามนี้เลยค่ะ On a ouvert à 11h, à 3h30 après-midi et on a fermé et on a commencé le travail à 18h30 jusqu'à 11h30, ça dépend de restaurant, oui.
Oui, ça dépend des restaurants aussi.
Et ça dépend des clients après, va fermer aussi.
Mm. Surtout, surtout.
Oui. ตอนนี้นะคะก็คือ ร้านอาหารนะคะก็จะเริ่มเปิดนั่นเองก็คือจะเปิดช่วงกลางวันแล้วก็ปิด ครึ่งนะคะก็คือเป็นความรู้นะคะแล้วก็ ตอนเย็นก็จะเริ่มทำงานอีกทีหนึ่งนะคะร้านอาหารก็เนี่ยแหละก็คือเขาจะนอนกลางวันกันนี่คือเรื่องจริงนะนี่คือมาเล่าสู่กันฟังก็คือประเทศฝรั่งเศสถ้ามาในช่วงหลัง3 โมงครึ่งนี่ก็คือไม่ต้องตกใจได้เห็นร้านอาหารก็ปิดนะก็คือเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะแต่ว่าก็จะมีเป็น บางร้านเนาะที่เขาก็จะ continue service ก็มี ก็ service continue ก็คือเขาไม่ คือเขาไม่ปิดนะนั่นเองนะ ก็จะมี ร้านท่องเที่ยวอยู่เหมือนกัน ร้าน company ท่องเที่ยวเขาเรียกว่าวอยะนั่นเองนะคะ อากาศเริ่มหนาวนะ Je pense que c'est moins de 8 degrés maintenant.
De quoi?
C'est froid maintenant.
T'as froid, toi?
Oui,
Moi, pas du tout.
c'est vrai.
Ouais.
Moi, j'ai froid. นี่เวลาตอนกลางคืนให้เห็นนะ ให้เห็น แบบนี้เลย ร้าน สินค้ามาจากประเทศจีนนะดูสิ ร้านราเมน Nous c'est jamais essayé ici อันนี้ไม่เคย
Bah non, c'est toujours fermé dans ton face.
กินนะคะ ที่ร้านราเมนเนี่ย พี่ฝนไม่เคยกินนะ <laughs>
En fait, même là, ils sont fermés encore.
หืม
Ouais, ils sont fermés, hein. Je pense. Ouais, quoi que je sais pas. Si, ils sont fermés encore.
Je sais pas. เห็นไหมร้านฟองดู แต่ร้านที่พี่ฝนไปกินแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะก็คือเป็นร้านอาหาร Korean นะคะ ก็คือจะอยู่ข้างๆกับร้าน XO นะนี่กำลังจะเดินไปเดี๋ยวให้เห็นนะ ก็คือเมนูเขาแบบเป็นบาร์บีคิว Korea นะ C'est bon ou pas?
Hmm. De quoi?
<laughs> The Korean restaurant.
C'est super bon.
Super bon หมายความว่าอร่อยมากๆเลยพี่แมทชอบนะอันนี้ก็คือจะเป็นร้านโพบอมตอนกลางคืนเปิดไฟเห็นไหม คนก็จะเยอะตลอดเลย <laughs> Du monde tout le temps pas là
Putain, bah oui, c'est ouvert en continu.
ชัวร์ อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างร้านที่แบบว่าเขาจะเปิดแบบ service continue ก็คือ ก็จะเป็นแบบเปิดตลอดเลย ก็คือไม่ปิดนะ Normalement c'est pour des restaurants chinois ici. Normalement continue service.
Attention, il y a des gens derrière nous.
อันนี้ก็จะเป็นร้านขนม เค้กทุเรียนแบบบาจ่างนั่นนู่นนี่ก็จะอยู่ที่นี่แหละ เมื่อกี้เราเดินมาก็คือยังไม่ค่ำนะตอนนี้ก็คือแบบมืดแล้วเริ่มเปิดไฟกันหมดแล้วทุกคน Est-ce que tu besoin encore banh mi ou pas?
Mhm.
Sing putain. Tu besoin banh mi ไหมล่ะ
Banh mi? Non. Non, t'as dit la caméra. Enfin, c'est moi.
อันนี้บันหมี่ เห็นไหมบันหมี่ก็จะเป็นแบบขนมปังยาวๆแล้วก็มีไส้แบบนี้นี่เอง ร้านไทยเวียง เริ่มทำงานนะคะ เริ่มกินข้าวกันแล้ว นะ ร้านนี้ เดอารี่เนี่ยนะคะ ก็เอเล่เนี่ยค่ะ ก็ จะเป็นยี่ห้อเขากวางนะ ขายชานมไข่มุกก็6ยูโร90แบบ basic ธรรมดา 6 ยูโรประมาณ 6 ยูโร อันนี้ก็จะเป็นร้าน XO นะคะ พี่ฝนก็ได้ทำวิดีโออยู่ในช่อง Fon in Paris นะ ถ้าใครอยากที่จะเข้าไปชมได้นะ ข้างในนี่มีแบบของเยอะมาก แล้วก็ที่พี่ฝนบอกนะก็คือร้านอาหารเกาหลีนะก็คือแบบเปิดแล้วนะทุกคน นี่แหละ เห็นไหมจะเปิดละ ก็นี่แหละ ก็จะเป็นเมนู เนี่ย มีจอทีวีอย่างใหญ่นะ แล้วก็เนี่ยให้ดู อินทาวอนโพชานะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบ มีบาร์บีคิว แล้วก็มีอาหารที่เราชอบ อันนั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบจอทีวีแบบใหญ่ๆ เลย
La TV, elle est jolie quoi, t'as vu?
<laughs> เชอรี่ฟรีมีสองชั้นนะทุกคน อย่าเดอเดอ ไอตัด This is a good place to chill and eat for the dinner time because this is the like the Korean restaurant, so you have like the barbecue restaurant and very good service, very very quick, that I do recommend here, like Intawan Pocha. So I love it. J'adore.
Ouais.
J'aime bien. Et ça, c'est Michelin. Je ne sais pas, nous, j'ai jamais essayé aussi ça.
D'accord.
Là, Michelin.
C'est français?
Oui.
C'est un truc français.
Là, c'est quoi?
C'est. Si, si, c'est un truc comme ça. Ouais.
Ça va?
Ouais.
อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านมิชลินนะ มาอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฝรั่ง
C'est comme Michelin un peu.
ร้านฝรั่งเห็นไหมมิชลินเดอมินวังเดอ
Tu vois?
restaurant แต่ว่าพี่ฝนยังไม่เคยลองนะ เขาก็จะแต่งร้านแบบประมาณนี้แหละแบบ
Attention, attention, attention.
ใช่ไหมก็เริ่มร้านอาหารก็เริ่มเปิดแล้วเมนูก็จะประมาณนี้ ตอนเย็น แต่เอาจริงๆนะพอเวลาหน้าร้อนนะเขาก็จะแบบว่า เคยมาตัดผมร้านนี้นะ ตัดผมสั้นๆนะตัดผมแบบธรรมดามากเลย เสียประมาณ 30 ยูโรเนี่ยแหละ ร้านนี้น่ะ ร้าน Imperial นี่นะ คนจะเยอะตลอดก็จะมีขายเป็ดปักกิ่งอย่างเงี้ยนู่นนี่ เป็นเมนู คนจะเยอะตลอดนะอย่าดูมงตุตง แม่มีใหญ่ใหญ่ใหญ่ดูมง
Tout le temps.
ดูสิตุตง
Même le midi.
เริ่มเลยไม่ดีก็คือแม้กระทั่งตอน <laughs> เช้ากลางวันเย็นนะ คนเยอะตลอดเลย
嗯，所以我跟你讲，
เออ ดูป่ามา ดูตึกบ้านเมืองของคนฝรั่งเศสนี่ให้ดูร้านนี้นะ Restaurant Imperial Choisy นะ ก็คือนี่แหละ ร้านนี้แหละ คือแบบคนเยอะเช้าเย็นบอกเลย <laughs> นะ อันนั้นก็เป็น Notre Dame de Chine นะแค่ให้ดูอะไรก็มาให้ดูตรงนี้ก็ถือว่าเป็น Street of Art in Paris so you can see all the painting here ที่เห็นไหมคะ นี่แหละเหมือนก็มาให้ดู อ่ะเร็วเร็วเร็ว รถมาค่ะ เห็นไหมก็พี่ปลานั่นนู่นนี่ตึกสูงสูงใหญ่ๆปารีส13 C'est écrit mais décoration c'est comme Chine
Hmm.
<laughs> parce que Notre-Dame de Chine c'est pour ça.
Ouais.
เย็นแล้วนะทุกคน มันก็เห่าๆตอนเย็นเริ่มเปิดไฟตรงฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นคาสิโน แบบของเยอะมาก แล้วก็ metro ที่แบบใกล้ที่สุดก็คือ metro Porte de Choisy นะทุกคนถ้าใครอยากที่จะมาเดินเที่ยวที่ปารีสนะก็ให้ลง metro สาย7 Porte de Choisy นะคะทุกคนเห็นไหม นะเขาเรียกว่าคาสิโนใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะมี รูปวาดอีกแล้ว เป็นนก ใหญ่เลยเต็มกำแพงเลยค่ะทุกคน Tu aimes bien cette quartier?
Bah oui.
Pourquoi? พี่ถามว่า what do you like this
Mange bien, c'est bien.
street? Mange bien? Ça veut dire oh yes, a lot of things, <laughs> a lot of food.
Plein de choses.
เอ๊ะ
Mais c'est tout. Ça va.
C'est tout. <laughs> พี่แมทและพี่ฝนนะคะ เป็นคนที่ชอบกินอ่ะเราจะชอบกะทิเราจะชอบเขตนี้มากเลยนะเพราะว่าเราหาของกินง่ายอะ C'est vraiment facile pour trouver vraiment bien restaurant กว่า
Comme tranquille quand même.
ไอ้ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นร้านยุโรปอาซีแล้วก็ด้านหลังยุโรปอาซีตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บที่พี่ฝนชื่นชอบมันเอง แต่ถ้าใครอยากจะกินแมคโดนัลด์ก็อยู่ข้างๆ Est-ce que tu veux son McDo?
Oui.
Oui. Vraiment?
Bah oui.
พี่ฝนถามว่าพี่แมนได้กินแมคโดไหม
Bah oui, j'ai dit,
แมนบอกว่ากิน C'est vrai เพราะ
c'est trop long.
ว่า
Bah oui, c'est trop long à attendre.
เดโทลงมาตรงก็คือแบบว่า a lot of people have to you have to wait for that, so he just really don't want it. And this car, that electric car, so you just really parking and you just charge. I don't know how many hours for that. Combien
Longtemps, je pense.
longtemps?
Ah ouais, je pense. Au moins une heure, hein, je pense.
Yeah, okay.
Je pense. Après, je sais pas, peut-être c'est ouvert.
Mais je sais pas du tout. ดูนี่นะคะ ก็จะเป็นขยะเมืองปารีสนั่นเอง ก็เอาจริงๆนะก็สงสารนะคะคนที่ทำความสะอาดที่เมืองปารีสนะถือว่าคนที่ทำความสะอาดที่เมืองปารีสนะก็ถือว่าทำงานหนักพอสมควรนะเพราะว่าคนทิ้งของแบบเรี่ยราดเต็มไปหมดเลย เอาจริงๆนะสงสารเหมือนกัน แล้วคนที่ ทำงาน ทำความสะอาดนะที่มาเก็บ ทำความสะอาดนี้ส่วนมากก็จะเป็นคนต่างชาติจะไม่ใช่คนฝรั่งเศสแท้นะ ที่ทำงานพวกอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นต่างชาติ ก็ มาจากหลาย ๆ ประเทศนะ นี่แหละ ตรงนู้นนะก็จะเป็นรถ metro T9 นั่นเอง ก็จะออกไปปารีสเขต14 ตรงนี้ก็จะเป็น metro สาย 7 นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็เป็น metro Porte de Choisy นั่นเอง ตรงนี้เขาก็จะเป็น tramway นะคะ T3A นะคะ ก็ให้ ดูกันนะคะ ก็อะไรถ้าใครอยากที่จะมา ที่ปารีสนะคะ ก็ที่เยาวราชนะคะ ที่ปารีสเขต 13 นะคะ ก็ให้มาลงนะคะ ที่สถานี Porte de Choisy นะคะ ก็เป็นความรู้นะคะเล่าสู่กันฟังทุกคนก็ นี่แหละ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมกันนะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเดินเที่ยวชมเยอะๆอีกนะคะฝนก็มีช่อง YouTube หรือว่าติดตามกันในเพจของฝนนะคะ เพจนี้นะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมโทรสถานี Porte de Choisy เนี่ยนะคะ เมโทรสาย 7 ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ